セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้อย่างเรื่อง The Spy Who Dumped Me สองสปายสวมรอยข้ามโลกจะเป็นอย่างไรเมื่อสองสาวเพื่อนซี้ที่แสนจะธรรมดากลับต้องมาเป็นสายลับจำเป็นจากภารกิจที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ความวายป่วงสุดฮากับการเอาชีวิตรอดจากเหล่าคนร้ายจึงได้เริ่มต้นขึ้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยเปิดเรื่องมาในลิทัวเนียชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังหนีการไล่ล่าจากกลุ่มคนร้ายซึ่งเขาก็กำลังเอาชีวิตรอดปานหนัง adventure ที่วิ่งหลบกระสุนได้ราวกับปาฏิหาริย์ในช่วงเวลาเดียวกันที่เมืองลอสแอนเจลิสออเดย์หญิงสาวหน้าคมที่ถูกเพื่อนสนิทอย่างมอร์แกนร้องเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดครบอายุ สามสิบ ปีของเธออย่าง Overacting ในไนท์คลับแห่งหนึ่งกับเพื่อนที่ทำงานของพวกเธอซึ่งออเดรก็รู้สึกซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างมากแต่แล้วไม่นานเพื่อนร่วมงานที่แสนจะซุงแหลคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับออเดรพร้อมถามถึงเรื่องของดรูแฟนหนุ่มของออเดรที่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้อยู่ในงานนี้ด้วยเพื่อจิกกัดเธอไปในในจนออเดรที่รู้สึกว่าเธอกำลังถูกล้ำเส้นก็ได้แสดงสีหน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะจังหวะเดียวกันมอร์แกนก็ได้ถูกชายคนหนึ่งพูดจาแท้โลมเธออยู่ซึ่งเธอก็แสดงท่าทางไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดแถมยังบอกไปว่ามันเป็นคำพูดที่ดูตลกดีก่อนที่เธอจะลากชายคนนั้นไปหาออเดรและบอกเชิงบังคับให้เขาลองพูดประโยคเดียวกันนี้กับออเดรดูบ้างซึ่งเขาก็ยอมพูดมันออกมาอย่างงุนงงปนสนุกสนานจนมันทำให้ออเดรรู้สึกตลกกับมันเป็นอย่างมากส่วนเหตุผลที่มอร์แกนทำเช่นนี้ก็เพราะว่าเธออยากให้เพื่อนสนิทอย่างออเดรยิ้มได้บ้างหลังจากที่รู้ว่าแฟนของออเดรได้หายตัวไปอย่างไม่บอกไม่กล่าวซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากมอร์แกนที่เห็นท่าทางนี้จึงได้เอามือถือของออเดรส่งข้อความไปหาดรูเพื่อบอกว่าพวกเธอกำลังจะเผาของใช้ของเขาซึ่งทั้งสองก็ทำแบบนั้นจริงๆและเมื่อดรูได้เห็นข้อความนี้เขาก็รีบตอบกลับมาทันทีเพื่อที่จะบอกให้ออเดรอย่าเผาของของเขาทิ้งพร้อมกล่าวขอโทษที่หายไปก่อนจะพูดตัดบทไปว่าเขาจะกลับไปหาเธอในวันพรุ่งนี้ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าดรูกับชายหนุ่มคนที่หนีตายในต้นเรื่องคือคนคนเดียวกันภาพย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อนออเดรกับดรูได้บังเอิญเจอกันที่ไนท์คลับร้านประจำและดูเหมือนว่าทั้งสองจะปิ๊งกันตั้งแต่แรกเห็นอีกด้วยตัดกลับมาที่ปัจจุบันออเดรทำงานเป็นพนักงานแคชเชียร์ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งขณะที่กำลังยืนเซ็งกับชีวิตของตัวเองจู่ๆก็มีหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเซบาสเตียนเดินเข้ามาซื้อหมากฝรั่งที่เคาน์เตอร์ของเธอพร้อมจีบให้เธอหิ้วของไปส่งเขาเพื่อที่ทั้งสองจะได้ออกไปพูดคุยกันต่อข้างนอกซึ่งออเดรก็ไม่ลังเลใจที่จะเดินออกมาส่งเขาที่ลานจอดรถจนตัวเองถูกชายหนุ่มพูดเชิงบังคับให้ขึ้นไปบนรถตู้ของเขาเผยให้เห็นชายอีกคนที่กำลังเปิดประตูรถต้อนรับเธออยู่จากนั้นชายหนุ่มทั้งสองจึงได้แจ้งบอกกับออเดรไปว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ และเริ่มสอบถามถึงเรื่องแฟนหนุ่มของเธอก่อนจะเฉลยไปว่าแท้จริงแล้วดรูก็คือสายลับของ ซี ไอ เอ ด้วยเช่นกันซึ่งออเดรก็ไม่ได้ให้ข้อมูลกับพวกเขามากนักเพราะเธอยังงุนงงกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและพูดตัดจบไปว่าดรูคือแฟนเก่าของเธอซึ่งไม่ได้ติดต่อกันมาสักระยะแล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งสองจึงเอ่ยขอร้องให้ออเดรติดต่อกลับมาด้วยหากเธอพบเจอหรือติดต่อกับดรูอีกครั้งออเดรรีบกลับมาที่ห้องพักเพื่อมาบอกเรื่องนี้ให้กับมอร์แกนซึ่งในขณะนั้นมอร์แกนก็ได้พาชายหนุ่มที่พูดแท้โลมเธอเมื่อคืนมานอนค้างที่ห้องด้วยแต่ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันจู่ๆดรูก็โผล่เข้ามาที่ริมระเบียงห้องของพวกเธอพร้อมคำพูดกล่าวทักทายอย่างใจเย็นจากนั้นออเดรก็เริ่มถามถึงเรื่องการเป็นสายลับของเขาทันทีและจังหวะที่ทั้งสองกำลังยืนถกเถียงกันอยู่นั้นออเดรก็ได้สังเกตเห็นจุด sniper บนหัวของเขาเธอเอ่ยถามเขาอย่างสงสัยไปว่าจุดดวงไฟที่หัวของเขาคืออะไร และเมื่อดรูได้ยินเช่นนั้นเขาก็เร่งพาออเดย์หลบกระสุนที่กำลังกระหน่ำยิงเข้ามาทันทีและระหว่างที่กำลังหลบอยู่ใต้โต๊ะเพื่อหนีตายกันอยู่ดรูที่คิดว่าตัวเองอาจจะไม่รอดกับเหตุการณ์นี้ก็ได้สั่งเสียมอบภารกิจให้กับออเดรย์โดยให้เหตุผลไปว่าเธอเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจที่สุดเขาสั่งให้ออเดรย์นำถ้วยรางวัลของเขาที่อยู่ในบ้านของเธอไปร้านคาเฟ่ชิลเลอร์ที่เวียนนาพบกับคนชื่อเวิร์นตอน สิบเอ็ดโมงตรงของวันพรุ่งนี้และอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดหลังจากสิ้นคำขอร้องได้เพียงเสี้ยววินาทีดรูก็ถูกยิงเข้าอย่างจังจนแน่นิ่งไปเผยให้เห็นชายหนุ่มที่มอร์แกนได้พามาที่บ้านก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตามล่าตัวดรูด้วยเช่นกันแต่เมื่อมอร์แกนที่เดินตามออกมาเห็นเช่นนั้นเธอก็ไม่รีรอที่จะวิ่งเข้าไปชาร์จตัวหนุ่มคนนั้นอย่างสุดแรงจนเขาตกระเบียงดับไปอีกคนในตอนนี้สองสาวไม่มีทางเลือกอีกต่อไปออเดรเพิ่งสูญเสียคนรักซึ่งเขาก็ได้สั่งเสียมอบภารกิจให้กับเธอส่วนมอร์แกนก็เพิ่งฆ่าคนตายและไม่สามารถโทรแจ้งตำรวจได้ทำให้ทั้งสองเลือกที่จะไปเวียนนาประเทศออสเตรียเพื่อไปจบภารกิจนี้ด้วยกันแต่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินทั้งสองก็ได้ซื้อถ้วยรางวัลลักษณะเดียวกันไว้มากมายเผื่อว่าจะมีใครตามมาขโมยมันระหว่างทางเมื่อสองสาวมาถึงร้านคาเฟ่หรูหราที่เวียนนาตามคำสั่งของดรูจังหวะที่มอร์แกนขอตัวไปเข้าห้องน้ำเซบาสเตียนชายหนุ่มเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ก็ปรากฏตัวขึ้นที่โต๊ะของออเดรเธอเริ่มถามเขาอย่างสงสัยว่าเขาคือเวิร์นหรือไม่ก่อนที่ชายหนุ่มจะบอกไปว่านั่นคือนามแฝงของเขาและขอให้เธอส่งของมาให้กับเขาโดยด่วนภาพตัดมาที่ห้องน้ำขณะที่มอร์แกนกำลังล้างมืออยู่เธอก็ได้บังเอิญเห็นพนักงานหญิงคนหนึ่งติดชื่อที่หน้าอกว่าเวิร์นซึ่งน่าจะเป็นคนที่พวกเธอต้องส่งของให้แต่เมื่อได้กลับมาที่โต๊ะเธอก็ได้เห็นออเดรกำลังยื่นถ้วยรางวัลให้กับชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งซึ่งเขาก็บังคับโดยการจี้ปืนไว้ที่ขาของเธอแต่แล้วไม่นานเมื่อคนในร้านเกือบทุกคนคือพวกที่ต้องการถ้วยรางวัลเหมือนกันทำให้พวกเขาต้องต่อสู้แย่งชิงกันอีกครั้งและฉากบู๊ดุเดือดก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งออเดรกับมอร์แกนก็ได้ใช้จังหวะนี้หนีตายกันออกมาอย่างสุดชีวิตด้วยเช่นกันพวกเธอพยายามจะขโมยรถของชายหญิงชราคู่หนึ่งเพื่อขับหนีการตามล่าแต่รถเจ้ากรรมก็ดันชราพอๆกับเจ้าของทำให้ทั้งสองต้องคืนรถให้กับคู่รักชรานี้และออกวิ่งกันต่อจนได้มาเจอกับรถแท็กซี่ที่กำลังมาจอดรับผู้โดยสารที่นัดกันไว้ซึ่งสองสาวก็แฝงตัวเป็นลูกค้าของเขาทำให้เขาต้องขับรถพาพวกเธอออกมาด้วยความงุนงงเพราะลูกค้าที่นัดไว้คือผู้ชายแต่แล้วไม่นานคนขับแท็กซี่ก็ถูกยิงดับเข้าอย่างจังเพราะมีคนร้ายกำลังขับมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าพวกเธออยู่หลังจากนั้นฉากบู๊ไล่ล่าก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้สองสาวก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดเมื่อคนร้ายดันถูกรถทัวร์โดยสารชนเข้าอย่างจังทำให้มอร์แกนกับออเดรีบทิ้งรถและนำสัมภาระของตัวเองออกมาจากสถานการณ์นี้ทันทีระหว่างนั้นเซบาสเตียนก็ได้กลับมาหาดัฟเฟอร์เจ้าหน้าที่คู่ขาของเขาก่อนจะวิดีโอคอลรายงานหัวหน้าว่าเขาได้ของกลางมาแล้วแต่เมื่อทั้งสองพยายามเปิดแงะถ้วยรางวัลออกมาดูพวกเขากลับพบว่าสิ่งที่ได้มาคือถ้วยรางวัลธรรมดาที่ไม่ใช่ของที่ต้องการขณะเดียวกันออเดรกับมอร์แกนพยายามหาวิธีหนีไปประเทศอื่นโดยการที่จะนั่งรถไฟฟ้าหนีไปแต่ด้วยความที่พาสปอร์ตของพวกเธอไม่สามารถข้ามไปอีกประเทศหนึ่งได้มันจึงทำให้ทั้งสองคิดแผนการขโมยหนังสือเดินทางของนักท่องเที่ยวบริเวณนั้นที่มีลักษณะคล้ายๆกับพวกเธอมาแทนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจพบที่ชายแดนระหว่างประเทศนั่นเองหลังจากที่ขึ้นรถไฟมาได้แล้วนั้นสองสาวก็ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองให้กลมกลืนกับรูปในพาสปอร์ตที่ได้ขโมยมาแต่ขณะที่กำลังพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองก็ได้สังเกตเห็นว่าในถ้วยรางวัลที่ได้มานั้นมีแฟลชไดรฟ์บางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ด้านใน ไม่นานทั้งสองก็ได้ตัดสินใจมาหลบซ่อนตัวที่กรุงปรากสาธารณรัฐเช็กทั้งสองได้พบว่าตัวเองกำลังถูกประกาศจับและได้ออกทีวีไปทั่วโลกซึ่งขณะนั้นมอร์แกนก็ได้โทรหาพ่อแม่ของเธอเพื่อปรึกษาเรื่องราวต่างๆกับพ่อที่เป็นทนายความแต่ดูเหมือนว่าพ่อกับแม่จะรู้สึกภูมิใจในตัวลูกสาวของพวกเขาเป็นอย่างมากเมื่อทั้งสองได้เห็นมอร์แกนมีรูปขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์และกลายเป็นคนดังเพียงชั่วข้ามคืนก่อนที่พ่อจะแนะนำเพื่อนของเขาที่อยู่ที่ปาร์คและพอจะช่วยเหลือเรื่องนี้ให้กับทั้งสองได้ในเย็นวันนั้นสองสาวได้ตัดสินใจมาที่บ้านเพื่อนของพ่อซึ่งเขาก็ต้อนรับพวกเธอด้วยดินเนอร์สุดหรูเป็นอย่างดีแต่แล้วออเดรที่รู้สึกไม่ค่อยดีจึงได้ขอตัวไปอ้วกในห้องน้ำซึ่งมันก็ทำให้ออเดรบังเอิญไปพบกับศพเจ้าของบ้านตัวจริงที่กำลังนอนเล่นอยู่ในอ่างอาบน้ำจนมันทำให้ออเดรได้รู้แล้วว่าในตอนนี้พวกเธอกำลังถูกวางยาโดยคนร้ายที่แฝงตัวเข้ามาเป็นเพื่อนของพ่อมอร์แกนจังหวะเดียวกันมอร์แกนที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้ถูกคนร้ายพยายามทำตัวลวนลามเธอซึ่งก็มีหญิงสาวท่าทางแปลกๆเดินเข้ามาและทั้งสองก็จับมอร์แกนฉีดยาบางอย่างเข้าไปเพื่อให้หมดแรงก่อนที่พวกเขาจะโยนมอร์แกนเข้าไปรวมกับออเดรที่กำลังนอนหมดแรงอยู่ในห้องน้ำด้วยเช่นกันแต่ขณะที่ทั้งสองกำลังจะหมดสติไปออเดรจึงได้คิดแผนที่จะซ่อนแฟลชไดรฟ์โดยการขอให้มอร์แกนกลืนมันลงท้องไปแต่ด้วยขนาดแฟลชไดรฟ์ที่ใหญ่จนเกินไปมันจึงทำให้มอร์แกนไม่สามารถกลืนมันลงไปได้ออเดรจึงได้หาวิธีอื่นเพื่อซ่อนมันก่อนที่เธอจะหมดสติลงหลังจากนั้นสองสาวก็ได้ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองกำลังถูกมัดอยู่ในโรงยิมร้างแห่งหนึ่งพวกเธอได้พบกับพ่อแม่ของดรูซึ่งแท้จริงแล้วพวกเขาคือสายลับรัสเซียที่สวมรอยเข้ามาก่อนที่จะเริ่มพูดจาขู่ทรมานทั้งสองหากพวกเธอไม่นำแฟลชไดรฟ์ส่งมาให้กับพวกเขาซึ่งออเดรก็ได้บอกไปว่าเธอได้กดมันทิ้งลงไปในชักโครกแล้วทำให้สองผัวเมียสายลับรัสเซียรู้สึกหัวเสียกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบหนีไปเพื่อไม่ให้กลุ่ม ซี ไอ เอ ตามมาเจอและทิ้งให้ออเดรกับมอร์แกนอยู่กับหญิงสาวท่าทางประหลาดซึ่งเธอก็คือหนึ่งในนักฆ่าที่ถูกส่งตัวมาเก็บงานให้เรียบร้อยนั่นเองขณะเดียวกันทีม ซี ไอ เอ ที่อยู่ด้านนอกก็กำลังเตรียมแผนการที่จะระเบิดโรงยิมร้างนี้เพื่อฆ่าคนร้ายที่อยู่ด้านในแต่เซบาสเตียนที่อยากจะเข้ามาช่วยสองสาวก็ได้ขอร้องเพื่อนของเขาเอาไว้แต่ดัฟเฟอร์ก็ไม่ยอมเพราะมันไม่คุ้มเสี่ยงกับเรื่องนี้ซึ่งมันก็ทำให้เซบาสเตียนตัดสินใจจับเพื่อนของเขาทุบให้สลบและเร่งเข้ามาช่วยสองสาวในโรงยิมร้างทันทีระหว่างนั้นมอร์แกนกับออเดรก็ได้ถูกซ้อมอย่างหนักจากสาวนักฆ่าหน้าตาไม่เป็นมิตรทั้งสองพยายามพูดเพื่อซื้อเวลาให้กับตัวเองโดยการเปิดเผยความลับซึ่งกันและกันและดูเหมือนมันจะจี้ปมเรื่องเพื่อนให้กับสาวนักฆ่าได้เป็นอย่างดีจนเธอเริ่มเบี่ยงประเด็นที่จะมาสนใจฟังทั้งสองถกเถียงกันแต่แล้วไม่นานเซบาสเตียนก็ได้เข้ามาช่วยต่อสู้และพาตัวสองสาวหนีตายกันออกมาด้านนอกซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ดัฟเฟอร์ได้สติพอดีเขาเร่งสั่งให้ลูกน้องทำการโยนระเบิดเข้ามาทันทีทำให้สาวนักฆ่าถูกระเบิดหายไปในกองเพลิงหลังจากเหตุการณ์นี้สองสาวกับเซบาสเตียนก็ถูกเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ พาไปยังสำนักงานลับทันทีเซบาสเตียนถูกพักงานหลังจากที่หัวหน้าได้รู้ว่าเขาได้ขัดคำสั่งเจ้าหน้าที่ซึ่งขณะนั้นดัฟเฟอร์ก็พยายามจะเค้นเรื่องข้อมูลกับสองสาวต่อแต่พวกเธอก็ยังให้ข้อมูลเดิมว่าออเดรได้กดแฟลชไดรฟ์ลงชักโครกไปแล้วไม่นานหัวหน้าก็เข้ามาพร้อมกับเซบาสเตียนและไหว้วานให้เขาพาสองสาวไปส่งที่สนามบินเพื่อส่งตัวกลับไปพร้อมกับเซบาสเตียนที่ถูกพักงานแต่ขณะที่ทั้งสามกำลังจะเดินทางไปยังสนามบินออเดรก็ได้เอ่ยถามเซบาสเตียนถึงเรื่องแฟลชไดรฟ์ก่อนที่เธอจะสารภาพไปว่าเธอไม่ได้ทิ้งมันลงชักโครกแต่เสียบมันคาไว้ที่น้องสาวของเธอมอร์แกนที่ได้ยินเช่นนั้นก็แสดงท่าทางตื่นเต้นขึ้นมาทันทีพร้อมถามถึงความรู้สึกที่มีมันอยู่ด้านใน ซึ่งออเดรก็ได้ตอบอย่างติดตลกกลับมาว่าเสียบไว้นานๆเดี๋ยวมันก็ชิน หลังจากนั้นเซบาสเตียนจึงขอร้องให้ออเดรล้วงมันออกมาให้กับเขา ซึ่งเธอก็ไม่ได้ขัดคำสั่งแต่อย่างใด และยื่นแฟลชไดรฟ์ที่มีกลิ่นคล้ายปลาเค็มให้กับเขาในทันที ซึ่งทั้งสามก็เร่งเอามันไปแกะรหัสสืบเรื่องนี้ต่อด้วยกันทำให้ได้รู้ว่าข้อมูลด้านในล้วนแล้วแต่เป็นไฟล์ที่ไว้ใช้ล้วงข้อมูลทางการเงิน อีเมล และความลับของทุกคนบนโลก ภาพตัดมาที่โรงอาบน้ำแห่งหนึ่งเผยให้เห็นว่าสาวนักฆ่ายังไม่ตาย เธอถูกระเบิดไปเพียงครึ่งซีกของใบหน้าเท่านั้น และถูกมอบหมายภารกิจให้ออกตามล่าแฟลชไดรฟ์อีกครั้ง ในตอนนี้สองสาวกับเซบาสเตียนได้มาพักที่โฮสเทลแห่งหนึ่ง เพื่อมาสืบความลับกันต่อ ซึ่งพวกเขาก็มีชายรูมเมทนักท่องเที่ยวตัวใหญ่เข้ามาอยู่ด้วยหนึ่งคน ขณะที่ออเดรกับเซบาสเตียนกำลังแปรงฟันกันอยู่ในห้องน้ำรวมของโรงแรม เซบาสเตียนก็ได้เล่าเรื่องของดรูให้กับเธอฟัง ว่าพวกเขาเคยเป็นสายลับคู่ขากันมาก่อน และเมื่อครั้งที่ออเดรกับดรูได้เจอกันที่บาร์ในตอนนั้น พวกเขาก็กำลังทำภารกิจกันอยู่ แต่ดรูกลับไปปิ๊งสาวในช่วงเวลาทำงานเข้า ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ทำให้คนทำงานอย่างพวกเราทำงานยากลำบากยิ่งขึ้น ก่อนที่เซบาสเตียนจะพูดตัดจบไปว่า การที่ดรูกับออเดรได้เป็นแฟนกัน นั่นก็แปลว่าเขารักเธอจริงๆ ซึ่งทั้งสองก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่เสมอด้วยเช่นกัน แต่แล้วไม่นานดัฟเฟอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อมาจี้ชิงแฟลชไดรฟ์กับทั้งสามในห้องพักทำให้ได้รู้ว่าคนร้ายตัวจริงก็คือดัฟเฟอร์ที่เป็นนกสองหัวคอยอยู่เบื้องหลัง และทำงานให้กับมาเฟียฝ่ายตรงข้ามมาโดยตลอด แต่ขณะที่ทั้งสามกำลังจนมุม เพื่อนรูมเมทตัวใหญ่ก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสามไว้ได้ทัน ซึ่งเขาก็ดันคิดไปว่าดัฟเฟอร์คือโจรที่เข้ามาปล้นเงินกับกลุ่มนักท่องเที่ยว มันจึงทำให้เขาถูกฆ่าตายไปอย่างง่ายดาย หลังจากนั้นทั้งสามจึงได้อำพรางศพของดัฟเฟอร์ โดยการนำร่างของเขาใส่ถุงเอาไว้เพื่อหวังที่จะไปถ่วงน้ำ แต่ขณะที่กำลังจะโยนศพลงไป โทรศัพท์ของดัฟเฟอร์ก็มีข้อความจากไฮแลนด์แก๊งมาเฟียเข้ามา ซึ่งพวกเขาก็ต้องการนัดเจอกับดัฟเฟอร์ไปส่งแฟลชไดรฟ์ให้กับเขาในงานเลี้ยงคืนวันพรุ่งนี้ ออเดรจึงได้ตัดสินใจนำโทรศัพท์ของดัฟเฟอร์พร้อมตัดนิ้วของเขามาเพื่อสแกนเข้าเครื่องกับติดมือมาด้วย และเมื่อถึงช่วงเวลาของงานเลี้ยง ออเดรกับเซบาสเตียนได้ปลอมตัวเป็นแขกเข้าไปในงาน ส่วนมอร์แกนก็ได้ปลอมตัวเป็นนักแสดงโชว์กายกรรมที่อยู่บนเวที เพื่อทำหน้าที่สำรวจบริเวณรอบๆให้กับเพื่อนของเธอ จังหวะเดียวกันข้อความของไฮแลนด์ก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งทำให้ออเดรจำเป็นต้องเอานิ้วที่ซ่อนอยู่ในปลอกลิปสติกสแกนนิ้วเพื่อส่งข้อความโต้ตอบนัดเจอกับเขาแทนดัฟเฟอร์ที่ตายไปแล้ว หลังจากนั้นออเดรก็ได้ตรงดิ่งมายังโซนพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขาได้นัดเจอกับไฮแลนด์ และขณะที่กำลังตามหาเซบาสเตียน เธอก็ได้พบกับดรูแฟนหนุ่มของเธออีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจ จังหวะเดียวกันมอร์แกนที่อยู่บนเวทีก็ได้พบกับสาวนักฆ่าที่ตามมาฆ่าพวกเธอ โดยการแฝงตัวเป็นนักกายกรรม ซึ่งทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันขณะแสดงโชว์ จนสาวนักฆ่าพลาดท่าตกลงมา โดนปลายแหลมของอุปกรณ์ด้านล่างเสียบตายคาที่ ส่วนมอร์แกนก็จบการแสดงด้วยท่าตีลังกาอย่างสง่างาม ซึ่งเหล่าแขกในงานก็ดันคิดไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีคือการแสดงทั้งหมดทำให้พวกเขาต่างปรบมือชื่นชมกับการแสดงในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ภาพตัดกลับมาที่ออเดรอีกครั้ง ในตอนนี้ดรูพยายามจะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา และการรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์จังหวะเดียวกันพ่อแม่ปลอมๆของดรูก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมจี้ตัวเซบาสเตียนออกมาจากมุมห้อง ซึ่งเซบาสเตียนก็ได้บอกให้ออเดรหนีออกห่างจากดรูเพราะเขาก็เป็นคนของไฮแลนด์ ส่วนดรูที่ได้ฟังเช่นนั้นก็พูดทำนองเดียวกันกับเซบาสเตียน เพื่อทำให้ออเดรสับสน หลังจากนั้นดรูก็ได้เปิดฉากยิงพ่อแม่ปลอมๆของเขาทันทีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ รวมไปถึงตัดสินใจยิงเซบาสเตียนให้ล้มลงไปนอนรวมกันด้วย ออเดรที่เห็นท่าไม่ดีจึงได้พยายามแย่งปืนมาจากดรูแต่ขณะที่กำลังต่อสู้แย่งชิงกันอยู่นั้น จู่ๆมอร์แกนที่ตามเข้ามาเพื่อหวังจะช่วยเพื่อนของเธอ ก็เกิดทำปืนของหุ่นโชว์ในพิพิธภัณฑ์ลั่น จนทั้งสองตกใจและหยุดสู้กันไปชั่วขณะ ซึ่งมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กองกำลังตำรวจท้องที่บุกเข้ามาจับกุมตัวของดรูไว้พอดี มันทำให้รู้ว่าดรูก็เป็นอีกหนึ่งคนร้ายที่หวังจะแย่งชิงแฟลชไดรฟ์โดยการใช้ออเดรเป็นเครื่องมือ เพื่อให้เขาส่งมอบของให้กับแก๊งมาเฟียได้สำเร็จ เซบาสเตียนลุกขึ้นมาจากพื้นด้วยอาการจุกเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะเผยให้ทั้งสองสาวได้เห็นว่า ตัวของเขาได้ใส่เสื้อกันกระสุนเอาไว้ ซึ่งมันก็ทำให้ออเดรกับมอร์แกนรู้สึกดีใจและโล่งใจเป็นอย่างมาก หลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนี้ เซบาสเตียนได้ถูกหัวหน้าเรียกให้กลับไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สายลับ ซี ไอ เอ เช่นเดิม เขากับออเดรได้สานสัมพันธ์กันต่ออย่างหวานซึ้ง ส่วนมอร์แกนก็พยายามจะอ้อนหัวหน้าของเซบาสเตียน เพื่อให้เธอเป็นหนึ่งในสายลับของ ซี ไอ เอ ด้วยเช่นกัน หนึ่งปีผ่านไป กลับมาที่วันเกิดของออเดรอีกครั้งในบาร์หรูแห่งหนึ่ง ขณะที่สองเพื่อนซี้กำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็ทำให้เราได้รู้ว่าพวกเธอกำลังทำภารกิจสายลับด้วยกันอย่างดุเดือด ซึ่งในตอนนี้ทั้งสองก็ได้ผันตัวมาเป็นสายลับได้อย่างเต็มตัว ดูเหมือนว่าพวกเธอจะมีพรสวรรค์กับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ